สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับโรงเรียนถนอมศิษย์วิทยาทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนคณิตศาสตร์ EP ที่ 5 นะครับครูชื่อ เมธานีสมาสูงเนินนะครับชื่อเล่นชื่อครูปาล์มนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเราทำเรื่องเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบนะครับ ซึ่งก็ได้จบไปแล้วนะครับแล้วต่อไปเรามาขึ้น EP ที่ 5 จะเป็นเรื่องใหม่นะครับ ซึ่งเรื่องที่จะมาวันนี้ก็คือการคูณเลข 1 หลักกับเลขจำนวนที่มี 4 หลักขึ้นไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต่อไป แล้วมาดูตัวอย่างกันง่ายๆเลยนะครับว่า จงหาค่าของนะครับ 2,526 นะครับ คูณกับ 7 นะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นเลข 4 หลักนะครับ เลข 4 หลักนะครับ นักเรียน เลข 4 หลักกับ เลข 1 หลักนะครับ เราก็มาดูวิธีทำเลยครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำ เอา ขออภัยครับ จะเฉลยซะแล้ว วิธีทำแล้วก็เขียนโจทย์เลยเป็น 2,000 นะครับ 526 นะครับ คูณ 7 นะครับ เท่ากับนะครับ อันนี้นะครับ เราก็เหมือนลอกเขาลงมาครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ตามระเบียบท้องเรื่องนะครับ ท้องเรื่องอะไรไม่รู้ครับ นักเรียนคิดเอาเองนะครับ แล้วก็เท่ากับ 2,526 นะครับ คูณนะครับ คูณ 7อันนี้เริ่มเข้าสู่วิธีการกระบวนการขออภัย 7 นี้ตรงกับเลข 6 นะครับ 7 ตรงกับเลข 6 นะครับแล้วคูณเลขไปเลยครับ ไม่ทราบว่านักเรียนท่องสูตรคูณกันได้หรือยังครับ ท่องได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ ว่าท่องได้หรือไม่ได้นะครับ 7เราคูณเลขไปเลยนะครับ 7 6 เท่าไหร่ครับ 7 6 7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 นะครับเอาขีดเส้นอย่างนี้ก่อน4 2 2 นะครับ ใส่ 2 ทด 4 นะครับ 4 ทดตรงนี้นะครับ มา ต่อไปครับ เอา 7 มาคูณ 2 นะครับ 7 คูณ 2 นี้ 7 2 7 2 14 นะครับ 7 2 14 14 แล้วก็บวก 4 ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 18 นะครับ ใส่เขียนเลข 8 แล้วก็ทด 1 นะครับ 7 5 นะครับ 7 5 35 นะครับ 35 บวก 1 เป็น 36 นะครับ ใส่เลข 6 ทด 3 นะครับ 7 2เท่าไหร่ครับ7 2 14 14แล้วก็มาบวก3เป็นเท่าไหร่ครับ14 7 2 14นะครับ15 16 17นะครับก็เป็น17นะครับ นี่ก็ได้ตัวนี้ออกมา ขีดเส้นใต้2เส้นนะครับเพื่อความ ดูสวยงามนะครับแล้วก็ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า 2,526 คูณ 7 เท่ากับ 17,682 นะครับนี่อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับ ไปดูอีกตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2นะครับ เมื่อกี้หลักพันคูณกับหลักหน่วยนะครับต่อไปถ้าหลักหมื่นคูณกับหลักหน่วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาดูวิธีทำนะครับ วิธีทำเราก็เริ่มเลยครับ34,326นะครับ326คูณ4นะครับคูณ4เท่ากับนะครับก็เท่ากับ 34,000โอ้ต้องขออภัยนักเรียนนะครับถ้าครูเขียนไม่สวยนะครับสูตรฝีมือแล้วนะครับวันนี้ คูณนะครับคูณ4นะครับคูณ4ปึ๊บนะครับ เราก็ท่องสูตรคูณหมวด4ไปนะครับ4 6เท่าไหร่ครับ4 6 24นะครับครูท่องได้แล้ว4 6 24นะครับใส่4ทด2นะครับ4 2เป็นเท่าไหร่ครับ4 2เป็น8 8บวก2ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเป็น9เป็น10นะครับเป็น10ใส่0ทด1 4 3เท่าไหร่ครับนักเรียน4 3 12นะครับบวก1เป็นอีก13นะครับ13ใส่3ทด1นะครับทดตรงนี้นะครับทดไปเรื่อย4 4เท่าไหร่ครับนักเรียน4 4 16 16บวก1เป็น17นะครับ17ทด1 4 3เท่าไหร่ครับนักเรียน4 3 12นะครับ12บวก1เป็น13นะครับ อันนี้ไม่ต้องทดนะครับมันไม่มีอะไรนะครับก็เขียนเป็นอะไรนะครับ ขีดเส้นนิดนึงใส่ลูกน้ำนะครับหรือจุลภาคนะครับ ทีสองเส้นนะครับแล้วก็ยืนยันคำตอบอีกครั้งหนึ่งว่า 34,326 นะครับคูณ4เท่ากับ 137,304 นะครับยืนยันคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้หลักหมื่นคูณหลักหน่วยแล้วต่อไปถ้าเป็นหลักแสนล่ะครับหลักแสน หลักแสนก็คือสมมติว่า121,143คูณ2เท่ากับเท่าไหร่นะครับเรามาดูวิธีทำนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนลอกโจทย์ลงมานะครับลอกโจทย์ไว้ก่อน อันนี้แล้วแต่นักเรียนนะครับว่าจะลอกหรือไม่ลอกก็ได้นะครับ หรือนักเรียนจะเขียนเท่ากับเลยก็ได้ครูก็ไม่ว่านะครับ เขียนเท่ากับเลยหมายความว่ายังไงก็คือเขียนเท่ากับนี้แล้วก็ไปคำนวณเลยนะครับเท่ากับ 120,000นะครับ143นะครับ คูณ2นะครับคูณ2ท่องสูตรคูณหมู่2กันได้ไหมครับ2 3เท่าไหร่ครับ6 2 4 8นะครับ2 1ล่ะครับ2 2 0ได้อะไรครับได้0นะครับอะไรคูณ0ก็ได้0นะครับ2 2เท่าไหร่ครับ4นะครับ2 1ล่ะครับ2คูณ1ได้2นะครับ อันนี้คือค่อยๆไล่ไปนะครับ นี่การไล่คูณครับมันจะไล่อย่างนี้นี่2 3ได้6นะครับ2 4ได้อะไรครับ2 1ได้อะไร2 0ได้อะไร2 2ได้อะไร2 1ได้อะไรแล้วก็ค่อยไล่เขียนลงมานะครับค่อยไล่เขียนลงมาตรงนี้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 แล้วก็ตรงนี้นะตามลำดับนะครับ ได้คำตอบนี้นะครับแล้วก็ยืนยันคำตอบอีกครั้งหนึ่งว่า 120,143 นะครับคูณ2เท่ากับ 240,286 นะครับอันนี้คือยืนยันคำตอบนะครับ นักเรียนสงสัยอะไรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์ถามเลยครูครับมันคูณยังไงผมท่องสูตรคูณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวครูจะมีวิธีการให้เราท่องสูตรคูณให้ได้นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ อ้าวการบ้านแล้วนะครับการบ้านมาแล้วการบ้าน EP ที่5นะครับนักเรียนก็เปิดไปหนังสือเล่มนี้นะครับป .4 เล่ม 1 เล่มสีชมพูนะครับ นักเรียนเปิดไปหน้า 89 นะครับหน้า 89 ก็ไปดูข้อ 1 ข้อ 3 นะครับข้อ 1 ถึงข้อ 3 ให้ทำ1ข้อนะครับแล้วแต่นักเรียนนะครับเลือกทำเอาเลย1ข้อนะครับแล้วข้อ 4 ถึงข้อ 6 ก็เลือกทำอีก1ข้อนะครับตามใจนักเรียนนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ส่งใน Line Official Account ก็คือ OA นะครับประจำชั้นป .4 นะครับแล้วก็ระบุคำว่า การบ้านคณิตศาสตร์ EP 5 ส่งครูเมธานีนะครับสรุปการบ้านเรามีอยู่2ข้อนะครับ การบ้านมี2ข้อนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าถ้าสงสัยอะไรถามได้นะครับใต้คลิปนะครับใน Facebook หรือใน YouTube ก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนเลยครับสำหรับวันนี้ ก็ครูขอจบการ สอนคลิปออนไลน์เพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ